สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus
คือเหมือนประมาณว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะมีลูกเนี่ย SEX สามารถกำหนดแบบว่าเหมือนลูกได้ไหมใช่
ค่ะ เรียกว่าท่าทาง ของการมี SEX เนี่ยสามารถกำหนดเพศของลูกได้หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ประมาณนี้ใช่ค่ะ
คุณอามีความเชื่อว่ายังไงคะจริงๆเราเคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาเหมือนกัน
ไม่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 น่าใช่ไม่น่าใช่เ
ค่ะ
ทำไม
ค่ะ
พราะว่าในความเป็นจริงอ่ะมันอยู่ที่ตัวสเปิร์ม
คะคุณอา
อ่า
ของผู้ชาย
อืม
ว่าแข็งแรงแค่ไหนในสมัยก่อนเนี่ยที่ทั่วๆไปเนี่ยแต่อย่างคำโบราณเขาว่า ซ้าย8ทีขวา 20ทีอะไรอย่างเงี้ยนะมันไม่ใช่หรอกครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ว่า มันสมัยนั้นมันก็
อือหือ
บางคนเนี่ยเขาอาจจะทำแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วเกิดติด
อืม
ใช่ไหมแต่บางคนเนี่ยไอ้ทำตรงเนี้ยทำเป็นปีมันไม่ติด
ค่ะ
ใช่ไหมทีนี้ถ้าไปกำหนดว่าลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายเนี่ย มัน ไม่ใช่มันไม่ใช่
SEX คือ
มันไม่ใช่
คุณอาจะบอกว่าคือ SEX เนี่ยไม่สามารถกำหนดเพศของลูก
อืม
ใช่ใช่
ได้เหรอคะ
หมายถึงว่าท่าทาง
ใช่ ใช่
ท่าทางเหรอ
เออ
ทั้งท่าทางทั้งอะไรต่างๆหรือว่าจะขยันถี่ขยันซอยยังไงมันก็ไม่มีทางกำหนด
ซอยหอม
ไม่ เอาคนละซอย
<laughs> ใช่ไหมเอ้ย
อืม
มันจะต้องแบบนี้นะแบบนี้นะถึงจะเป็นลูกผู้หญิงลูกผู้ชายอะไรแบบนั้น
อ่า ซึ่งบางคนเขาจะมีความเชื่อ
มันอยู่
อ่ายังไงคะ
อ่า
ก็
มีความเชื่อบางทีผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยเขาจะมีมาแชร์กันเหมือนกันนะว่าแบบเนี่ยจริงๆแล้วเขาทำท่านี้แล้วเขาจะต้องแบบค้างไว้แบบนี้นะเพื่อที่แบบว่าทำให้เขาได้ลูกผู้ชายขึ้นมาเพราะว่าเพื่อนเขาให้คำแนะนำมาอะไรเงี้ยพอเขาไปทำมาปุ๊บเขาก็ได้ลูกผู้ชายเลยอาจ
อืม ค่ะ อืม อืม
ก็มันจะเผอิญมันเป็นจังหวะนั้นเขาก็
จะมีความเชื่อ
อืม
อืม
เลยด้านแต่บางคน ทำตั้ง2 ปียังไม่ได้เลยจริงๆ
อืม
ไม่
แล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะคุณอาค่ะ
หมายถึงว่าทำออกมา2 ปียังไม่ได้เพศชายอย่างที่เราหวังเลย
ความ ใช่ความสำคัญจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ว่าตัวเชื้อน้ำเชื้ออสุจิของผู้ชาย
อ๋ อ ค่ะ อ่า
ค่ะคุณอา
เนี่ยนะแข็งแรงแค่ไหนคือก่อนอื่นเนี่ยต้อง ให้ติดมีลูกก่อน
ต้องบอกงี้ไม่ว่าน้ำเชื้อแบบตัวแบบสเปิร์มเนาะเขาจะวิ่งเข้าไปเนี่ย
อือฮึ
บางทีตัวผู้หญิงอาจจะไม่แข็งแรงตัวผู้ชายอาจจะไม่แข็งแรงมันก็เลยอย่างที่คุณอาพูดอาจจะไม่สามารถกำหนดเพศได้แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับตัวอสุจิที่เข้าไป
อืม
สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus.